สมัยวัยรุ่น เป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจเรื่องของรูปลักษณ์ตัวเองเลย ไม่มีความมั่นใจเลยคิดตลอดว่าตัวเองเป็นลูกเป็ดขี้เหร่เปรียบเทียบตัวเองอะกับน้องสาวตลอดเวลานั้นสิ่งที่ทำได้เพื่อชดเชยความรู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง ก็คืออาศัยความเรียนเก่งของตัวเองเนี่ยมากลบความรู้สึกไม่มั่นใจของตัวเอง แต่ถามว่ามันกลบได้ทั้งหมดไหมมันก็ไม่นะแบบเฮ้ยเราเริ่มเป็นสาวสนใจเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากดูสวยอะสรรหาสารพัดวิธีเลยในการที่จะดูแลตัวเองตามเท่าที่เด็ก 10 กว่าปี 20 ปีจะนึกขึ้นได้อะสุดท้ายอะค่ะเอะขึ้นมาได้ว่า จริง ๆ แล้วความไม่มั่นใจของเราอะมันเกิดจากการที่เราพยายามจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ในหัวของคนทุกวันนี้ มันมีคำว่า BeautyStandard หรือมันมีมาตรฐานความงามอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยฝังหัวว่า คำว่าสวย ต้องเท่ากับจุดๆๆเท่านั้น เท่ากับขาวเท่านั้น เรียกว่าสวย สวยเท่ากับผมยาวเท่านั้น สวยเท่ากับผอมเท่านั้น สวยเท่ากับหน้าเล็กเท่านั้น ถ้าเกิดไม่ได้ตามมาตรฐานตามค่านิยมนี้ เราคิดว่ามันคือไม่สวยนี่คือปมที่อยู่ในใจมาตลอด ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเท่าไหร่เราก็ไม่สวย ก็เพราะว่าเราอะเผลอเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานอะไรบางอย่างที่ตั้งขึ้นมาเอง พอเราคิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเหมือนปลดล็อกเลยว่าไม่ใช่ทำไมอะฉันไม่ขาวแต่ฉันก็สวยทำไมอะ ฉันอวบแต่ฉันก็สวย ฉันผิวสีฉันก็สวย ฉันผมสั้นฉันก็สวย ทุกคนมีความสวยที่ไม่มีใครเหมือนกันเลยในโลกใบนี้ ทุกคนมีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ดังนั้นนะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจ ไม่มีใคร ให้นิยามความสวยของเราได้ดีมากกับตัวเราเอง เรานี่แหละคือเจ้าของนิยามความสวย ทำไมอ่ะฉันจะสวยแบบเนี้ยทำไมจะไม่ได้